緑の漢字ลุมพินี公園。こんにちは。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องเจ้าขาอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่เที่ยวที่ location ถ่ายรูปสวยมากๆ และก็clean clean นะคะ น้องเจ้าขาขอแนะนำทางจักรยานลอยฟ้าสวนลุมสวนเบญจกิติที่เพื่อนๆเนี่ยเคยเห็นนะ หรือจำได้กับชื่อสะพานเขียว เหมือนอยู่ญี่ปุ่น feeling ดีมาก แต่จริงๆอยู่ไทยและอยู่ในกรุงเทพด้วย นั้นเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับน้องเจ้าขาอีกแล้วกับเที่ยวป่ะ จ้าวขาพาไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่สะพานเขียว สะพานเขียวเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ก็คืออยู่หลังสวนลุมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านนู้นกัน
ซึ่งสะพานเขียวนะคะ เป็นทางปั่นจักรยานใช่ไหม แล้วก็เป็นทางวิ่งลอยฟ้า ความยาวตั้งแต่สวนลุมถึงสวนเบญจกิติเลยนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบออกกำลังกายนะ แต่สำหรับน้องเจ้าขาวันนี้จะพาเพื่อนๆมาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าวันนี้แสงดีมาก จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือถ้าเพื่อนๆจะถ่ายรูปนะก็ให้เน้นโฟกัสตรงกลางให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เงยขึ้นมาให้มากที่สุดเพื่อให้เห็นเสาไฟนะ มันจะทำให้ feeling เหมือนญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยสูงด้วยนะ เห็นไหมเหมือนท่านี้ที่น้องเจ้าขากำลังทำอยู่นะคะ พยายามโฟกัสอยู่ตรงกลางจะดีที่สุดค่ะ <laughs> มาทั้งทีไม่ต้องกลัว ต้องมีภาพลงโซเชียลแน่นอน เพียบ ซึ่งตอนน้องเจ้าขาไปถึงนะคะ ก็ประมาณบ่าย 3นะ แต่ที่เขาแนะนำนะคะ ก็ไปประมาณ4โมงก็ได้ เพราะว่าแสงมันกำลังดีนะคะ แล้วก็แดดไม่ร้อนด้วย ถ้าประมาณบ่าย 3ที่น้องเจ้าขาไปเนี่ย แดดจะค่อนข้างร้อน แต่ถ้าถามน้องเจ้าขาคิดว่าแสงมันดีกว่านะ แสงมันจะสว่างกว่า หลักๆนะคะก็คือเป็นพื้นที่เป็นสีเขียวดูคลีนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเสาไฟที่เหมาะกับการถ่าย แล้วก็เรื่องแสงของเงานะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบเลยว่าจะถ่ายในแนวไหน แล้วก็ป้ายอันนี้นะ ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แหม มาทั้งทีก็ต้องโพสท่าให้เต็มที่สิใช่ไหมไหนๆเรามาแล้ว ง้อ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาสถานที่ในการถ่ายรูปที่นี่นะก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ถ่ายรูปแล้วออกมาสวยมากๆ สำหรับน้องเจ้าขานะคะก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆกลัวว่าแบบ คนจะเยอะนะคะเวลามาถ่ายรูปอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะติดคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คือให้มาให้ไวหน่อยนะคะเพราะว่าถ้ามาตอนเย็นเนี่ยคนก็เริ่มจะเยอะและ เริ่มแน่นแล้วนะ ตอนนี้นะคะเราก็เดิน ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าสะพานเขียวเนี่ยมันกว้างมากๆเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
ไม่รู้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยเห็นมุมนี้กันหรือเปล่านะ ปกติเนี่ยสะพานเขียวเขาก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่น้องเจ้าขาเห็นมันมีแยกตรงนี้มันเป็นสะพานที่มันลงมาข้างล่างเนี่ย
するのもっとなくたって忘れないで。
รู้สึกว่าบรรยากาศ feel ดีแล้วก็ตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะด้วยไม่รู้เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่านะอย่าลืมลงมาด้วยนะ
でも気持ちを伝えてしまえばいつか
ตรงนี้นะคะมุมถ่ายรูปเนี่ยเหมือนอยู่เมืองนอกเลยดูสิ
夢は捨て
น้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ
しまえだろうな。
ที่เราพาเพื่อนๆมาสะพานเขียวกันนะ
青い
ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
影が揺れる
เพื่อทำการแจ้งเตือนค่ะ
街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は捨てしまえだろうな。青い影が揺れる街角。